สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น EP ที่ 34 วันที่ 6 ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม วันศุกร์ ฤดูใบไม้ร่วง ไม่ใช่ใบไม้ผลิ ตอนนี้ 7 โมงเช้า มา เรามาเอาจดหมายที่เราจับสัตว์เมื่อวานออกมาหมด ต่อไปเราก็มาดูป้ายบอร์ด quest การฝึกซ้อม ถลุงแร่ นำแร่ น่าจะเป็นแร่ไอ tin ore 5 อันมาแลก ได้ 2 อัน โอเค มาให้คุณยายเนาะ เราเอามา 5 อัน ส่วนกับดักเราเก็บไว้ก่อน คุณยายครับ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ นี่ฉันเอา tin ore มาให้แล้ว 5 อัน นี่ แลกกับ tin bar 2 อัน คุ้ม เพราะว่า tin ore 5 อันทำมันถ้าเผามันจะได้ tin bar อันเดียว ต่อไป เสาไฟฟ้าเรามีของครบแล้ว จะได้มาใส่สักที นี่ อันนี้ 8 อัน แล้วก็แผงบอร์ด 3 อัน สายไฟ 8 อัน ปึ๊บ เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น อุ๊ย ตอนนี้ไม่ได้ผล ต้องมีอีกเสาแน่ๆเลย โอเค เราทำ quest คุณยาย เมื่อกี้เราทำ quest บอร์ดไปเนาะ นี่เราทำ quest หลักคุณยาย คุณยายมีอะไรผมช่วยไหม มะนาว 5 ขอซื้อ โอเคได้ครับ ซื้อไปเลยครับ 5 อัน ได้ 1,900 คุณเล่สวัสดีครับ Good morning มีอะไรให้ผมช่วยทำไหมครับ อ๋อ 2 tin bar ขาย โอเคครับ ผมซื้อครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไป 8 โมงละ ไป หาคุณจร คุณจรครับ มีอะไรผมช่วยไหมครับ โอ้ หัวใจเต็มแล้วเนาะ ทำเพื่อจะเอาไอ้นี่แต้ม คุณหาเสื้อผ้าให้ฉันได้ไหม เยี่ยม ไหนดูซิ เสื้อผ้ารู้สึกเราจะมีนะ เอาตัว นี้แล้วกัน เอามาให้คุณจอน จอนผมเอาเสื้อหวานแหววมาให้แล้วครับ นี่ครับ โอ้คุณสวย เรียบร้อย เตะสวนคืออะไรวะ ไปเราเอา ของไปเก็บ อะไรไม่รู้เตะสวน แล้วก็ทินบาร์เก็บ ต่อไปเราทำ คุณยายแล้ว คุณจรแล้ว เราก็มาทำของคุณทีโอดอร์ คุณทีโอดอร์ครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ แจ็คป่าชายเลน คือ อุ้ย ปลาเหรอ ยังไม่เคยตกได้อันนี้ อันนี้คุณเลทำแล้ว ต่อไปก็ เอาให้อาหารไก่ก่อน ให้อาหารไก่ก่อน เก็บไข่ด้วย รูปไก่ด้วย รูป เก็บไข่ หมดแล้ว ต่อไป แท่งดีบุกอ่ะ เราเก็บก่อนเนาะ ต่อไปเราต้องหาแร่ทองแดงมา เพื่อทำ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อยู่ทางนี้ นี่มาทำอันนี้ เราเมื่อคืนเราใส่ไปแล้ว ขาดอีก2อัน ก็คือ ขาด5อัน เอ้ย ขาด10อัน มาทำเป็นแท่งอีก2อัน งั้นเดี๋ยวไปดูร้านคุณจรก่อนว่ามีแร่ทองแดงขายหรือเปล่า คุณจรมีแร่ทองแดงไหม ไม่มี มีแร่ แท่งเหล็กแทน อ่ะ ซื้อแท่งเหล็กมาเลยครับ ซื้อเลยครับ โอ้ เควสรายวันเสร็จ ใช้จ่าย 3,000 เดินทาง 1,000 รดน้ำพืช6 งั้นเดี๋ยวไปรดน้ำพืชก่อน 6 อัน 6 ต้นสิ ไม่ใช่6อัน รดอันไหนก็ได้มั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้มา โอเค 6 ต้นเหรอ โอเค เรียบร้อย อันนี้เริ่มงอกแล้ว ไป เติมน้ำ แล้วก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวว่างๆค่อยมาลด อันนี้เก็บก่อนเนาะ แล้วก็เก็บแร่เหล็ก ต่อไปเราเอา pickaxe อันใหม่ๆ ไป เพื่อไปขุด อันนี้ระหว่างทางเราจับ พวก แมลงด้วย จุดหมาย มี tele tower เสา teleport เหรอ ตอนแรกเราไปทางนี้แล้วเนาะ ตรงฝั่งนี้เรายังไม่เคยมา แถวๆนี้ งั้นเรามาแถวๆนี้ดูแล้วกัน เอาเป็นรูป เพชรแล้วกัน วิ่งยาว ไป เราไปหาแร่ทองแดงกัน เก็บเห็ดด้วยระหว่างทาง อันนี้อะไรวะ โอเค ไป ทางนู้นต่อ มาทางนี้หรือเปล่าเนาะ ดูก่อนนะ โอเค ข้ามเนาะ ข้ามไปทางนู้น มีพีเคอยู่ทางขวามือ ไม่เป็นไร ช่างมัน ระหว่างทางเราก็ เก็บดอกไม้ไปด้วย มะนาวไปด้วย อุ้ย พีเค นะ พิกัด โอเค เราโดดข้ามไป ไม่ต้องข้ามไปเลย เราอ้อมมาทางนี้หน่อยนึง โอเค เดินเท้าครบ 1,000 เมตร เรียบร้อย น้องไก่ เก็บดอกไม้ อันนี้แร่ดีบุก เอาแร่ดีบุกก่อนเนาะ แร่ทองแดง กินมะนาวเผื่อไว้ มาจับผีเสื้อไปด้วย เพื่อ พังพอดี เราจะใช้ให้พังให้หมด มีแร่ไหมแถวนี้ จับผีเสื้อไป จับได้ไหม อ้าว ไม่โดน แร่แถวนี้ไม่มี มีแต่แร่ควอตซ์ เราก็ไปทางนี้ต่อ ตัวอะไรวะ ไม่โจมตีเราด้วย เก็บดอกไม้ แล้วก็ข้าม ไม่ต้องข้าม เราไปทางนี้ อันนี้ควอตซ์เนาะ อ่ะ ไม่โดน นี่แน่ เราเดินอ้อมทางนี้หน่อยนึง ตรงนี้มีแร่ไหม มีแต่ควอตซ์เนาะ มาเราไปทางนี้ต่อ ดูแผนที่ ไปทางขวา นี่ทางนี้ ข้ามไปฝั่งนู้น มีพี่เคไหม พี่เคอยู่นู่น อ่ะ ข้าม นี่แร่ทองแดงอยู่นี่ อันนี้อะไรวะ อ๋อกระดูก ขุดแร่ทองแดงก่อน ขุดจ้าขุด อันนี้แร่ดีบู อุ้ย เกือบจะตายมีหน้า ขึ้นยังไง โดดขึ้นไหม จับผีเสื้อ แล้วก็มาขึ้น ขึ้นไม่ได้ งั้นก็ต้องใช้ พลั่วขุดลงมา ปึ๊บ นี่ แล้วก็ใช้ pickaxe ขุด หาแร่ทองแดง โอเค อุ้ย พังพอดี อันใหม่มา ปึ๊บ ต่อไปเราไปทางนี้ต่อเนาะ เราดูของว่า อ๋อ มี6อันละ ทางนี้มีอะไรไหม มีกล้วย เก็บกล้วยไปด้วย พี่เคอยู่โน่น ตรงนี้มีควอตซ์ แล้วก็ควอตซ์ เต็มไปด้วยควอตซ์ อุ้ยตอนนั้นน่าจะเป็นหมูไฟ เราไม่ไปยุ่ง ไปทางนี้ดีกว่า ปึ๊บ รู้สึกจะไม่ได้เอาขวานทองแดงมาเนาะ ว่าแล้วตัดไม่ได้ อันนี้ต้นอายายะ เก็บไปละ โอเค จับผีเสื้อ จับแมลง เราจะใช้ อันนี้ให้หมด อ่ะพี่เข้มา เราจะใช้หอกให้มันแตกไปเลย นี่ แทงเข้าไป แทง หอกยังไม่แตก อุ้ยมีถัง เดี๋ยวเราค่อยขุดถังนะ เพราะว่ารอบนี้เรามาหาแร่ ตรงนี้เรามาแล้ว เราก็ ลองขึ้นไปทางขวานี้ดู แมงวัน ฝั่งนี้ล่ะ แมงวันอีกตัวนึง นี่ อุ้ย พังพอดี มาจับแมงวัน ฝั่งนี้มีแร่ไหม มีแร่ควอตซ์ เราต้องไปข้างบนนี้เนาะ นี่ไปทางด้านนี้ ไปฝั่งนู้น ปึ๊บ มาจับผีเสื้อ อีกช่องเดียว พอละ เดี๋ยว หาแร่ก่อน นี่ควอตซ์ อ่ะ นี่ดีบุก ขุดก่อน อันนี้ก็ควอตซ์ กลิ่นมะนาว อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย เจาะไม่ได้ ไม่เป็นไร เราไปหาแร่จุดอื่น ทางนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดู หน้าด้านนี้ ด้านนี้ถูกละ มีพีเคไหม ไม่มี เรามาหาแร่ทองแดง มีไหมแถวนี้ ซึ่ง ไม่เห็นเลย เดี๋ยวซ้ายไปด้านบน มีเปล่า ทางด้านนี้ล่ะ ตอนนี้บ่าย 3ละ นี่แร่ทองแดงอยู่นี่ หน่อยนึง จะได้ เอาไปทำเป็นแท่ง น่าจะอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทางนี้ดู 9ละนะ อีกก้อนหนึ่ง แร่ทองแดง อีกหน่อยนึง อุ้ย ไม่เอานะ ตัวนั้น มา ชนเหรอ จะชน ฮึบ มาชน อุ้ย โดน อุ้ย หนีไปไหนเรา มานี่ นี่ มาหาเรื่องเขาก่อน มานี่ มานี่ มาที่โล่งๆ แทง แทง อุ้ย โดนชน10 เอ้า หนีไปไหนอะ เอาวิ่งมาชน เอา ให้มา เอา วิ่งชน โอ้ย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 หอกหอกหอก หนีไปไหนเรา หนีไปไหนเรา นี่แน่ เฮ้หอก อันนี้พังไปละ เหลืออีกอันหนึ่ง ไปหาแร่ก่อนดีกว่า เรามาด้านนี้เนาะ เดี๋ยวตรงข้ามไปฝั่งนู้นเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำ แมงกะพรุน ขุด เราขึ้นไป นี่ นี่แร่ทองแดงอยู่นี่ หมายฉันจะได้ดี อุ้ย โอ้ ตายไม่น่าหมด ขุดไหนๆก็มาถึงนี่ละ ขุดแร่ไปให้หมด อันนี้ต่อ ตรงนี้ไม่มี ไม่แมงวัน โอ้หอยเต็มเลยแถวนี้ ไม่เอาเก็บไว้ก่อน 5 โมง 6 โมงละ อะไรอ่ะ งั้นกลับดีกว่า กลับทางนี้เนาะ ว่ายน้ำข้ามไปฝั่งโน้น แล้วก็ไปทางนี้สิ อ้อมดีกว่า อ้อมมาทางนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีแร่แล้ว โอ้มืดแล้วมืดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปทางนี้ เหลือแต่ควอตแหละ ไปกลับบ้านดีกว่า6 โมงแล้ว วิ่งยาวๆ ตรงนี้มีปะไม่มีเนาะ หินก้อนใหญ่สงสัยแป๊บหนึ่งนะ ลองขุดดูก่อน หินใหญ่ได้แร่ด้วย โอเค มา มันจะสุ่มแร่กับ หิน นี่ไง อันนี้อะไรอะแร่เหล็ก โอ้ยแร่เหล็ก เดี๋ยวนะ เอา ปล่อยนี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาแร่เหล็กมา ไป กลับบ้าน นี่หินก้อนใหญ่อีกแล้ว ตรงนี้ขุดตั้งนานละ หินไว้ก่อนเนาะขอเต็ม โอเค ตรงยาว นี่หินใหญ่เอามา โอ้หิน ไปกลับ กระโดดข้ามไปทางนี้เนาะ ฮึบ นู่นบ้านเราอยู่นู่น ไปกลับบ้านกลับบ้าน ทุ่มกว่าแล้ว อ๋อจิงโจ้มาอยู่แถวนี้ กลับมาเก็บของ โล่มันจะพังแล้วอะ ขุดให้พังหมดเลยเนาะมาถมตรงนี้ก่อน เอ๊ะหรือว่าเราทำพวกเป็นนั่นได้ เราได้ยังอะ ยังมั้ง อ่ะเก็บของก่อนแล้วกัน เก็บ นี่แร่มานี่ เก็บให้หมด เอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปจับเพิ่ม อันนี้พวกกรงเนาะ อันนี้พวกเอาไว้ขายเราไม่ได้ไปขายเนาะ นี่มีดอกไม้อันใหม่ เดี๋ยวไม่ได้รังดอกไม้ก่อน นี่อันนี้ ไปเก็บเนื้อ อันนี้หอยมุก ไปทำ โฉนดได้ มาอันหนึ่งละ เก็บนี่ไปก่อน นี่จับแมลง ไว้นี่แหละ ส่วนแมลงพวกนี้ เอาไปตั้งหน้าร้านคุณจอน ไปตั้ง ตั้งไว้ ตั้งเลยมาหน่อย เดี๋ยวเดินเข้าร้านคุณจอนไม่ได้ โอเคเดินผ่านได้ ไปเรียบร้อยตอนนี้ 3 ทุ่ม และ อ่ะจับอีกสักตัวแล้ว หิ่งห้อยซะด้วย ไป เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ